กราบสวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Krabi-IT Store นะครับ นี่ผมได้โน้ตบุ๊กเก่ามาหนึ่งตัวนะครับ เราจะมาดูนะเราจะทำอะไรมันได้บ้างนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องลองเปิดเครื่องนะครับ ผมมีสายชาร์จ ผมก็จะเสียบชาร์จดูนะครับ นี่ แล้วก็ปึ๊บเราเปิดขึ้นมาครับ เรามาดูก่อนนะมันสเปคอะไร นี่โน้ตบุ๊ก HP Compaq นะครับเก่ามากนะครับ เราจะไปดูหน้า BIOS นะครับสำหรับ HP ก็กด เอฟ สิบ นะครับของรุ่นนี้ นี่ เรามาดูนะครับ System Info นะครับ Enter นี่ทุกคนจะเห็นรายละเอียดนะครับ นี่เป็น Core ทู Duo นะครับ อ่า ที เจ็ดพันหนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็ความเร็วก็ประมาณนี้ แล้วก็มี Memory อยู่ที่สอง สองพันสี่สิบแปด เอ็ม บี นี่คือสองกิกนะครับ ซึ่งเราก็ต้องมาอัปเกรดมันนะครับ ที่จริงถ้าเป็นไปได้อัพให้เป็นสี่ก็ได้ครับ <coughs> แต่ผมมีแค่ อ่า หนึ่งกิกตัวเดียว ผมก็จะเอามาใส่ พอเราได้แล้วครับ เราก็ปิดเครื่องไปเลยครับ ปิดเครื่องนะครับ พอเราเช็คแล้วสเปคอะไรครับ เราต้องการอัพ จริงมันมันเปลี่ยน ซี พี ยู ได้นะครับ แต่นี้ผมไม่อยากให้มันยุ่งยากครับ ก็ถอดแบตออกก่อนนะครับ <coughs> ถอดสายชาร์จออก พลิกใต้เครื่องนะครับผม ที่จริงนะครับ มันสามารถอัพฮาร์ดดิสก์หรือ เอส เอส ดี ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นเขียนว่า อ่า เอช พี อะไรทุกอย่างนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับ อัพแรมนะครับ เราก็จะมาอัพแรมกัน อัพแรมกันนะครับ แล้วก็ Windows ตัวนี้ยังเป็น Windows เอ็กซ์ พี นะครับ ผมจะมาลง Windows ใหม่ด้วย นี่นะครับ หลังจากที่เราแกะข้างใต้นะครับ มันจะเป็น อ่า แรม on board อยู่ตัวนะครับ แล้วก็นี่มันจะมีช่องในอัปเกรดหนึ่งตัวครับ ส่วนนี้การ์ด Wi-Fi นะครับผม ถ้าให้ดีนะ เวลาแกะอัปเกรดนะครับ เราแกะแบตด้วยก็ได้ครับ เพื่อความปลอดภัยครับ นี่เราแกะไปเลยนะครับ นี่แบตนะครับ เราแกะออกไปก่อน แล้วก็นี่แรมของผมนะครับ นี้ผมจะหาตัวสองกิกมาใส่ครับ แต่นี้ของ ดี ดี อาร์ สอง ผมมีแค่หนึ่งกิกครับผมนะ เห็นไหมครับ ดี ดี อาร์ สอง พี ซี สอง นะครับ แล้วก็หนึ่งกิก เอาใส่ไปครับ อย่างน้อยเป็นสามกิกก็ยังดีกว่าสองกิกนะครับผม ปึ๊บ พอเราใส่ไปปั๊บนะครับ เราก็ใส่อันนี้กลับเหมือนเดิมครับ ตัวครอบ อันนี้ผมแนะนำแบบง่ายๆนะครับ ในการอัปเกรด อัปเกรดโน้ตบุ๊กนะครับ ในงบประมาณที่ อ่า ไม่แพงมากนะครับ ถ้าให้ดีก็อัพ อัปเกรดพวก เอส เอส ดี อะไรก็ได้ครับ แต่ด้วยความที่ ซี พี ยู มันเก่าครับผมก็เลยไม่ค่อยอยากอัปเกรดอะไรมันมากมายครับ เรียบร้อยครับ เราก็ขันน็อตอะไรเป็นที่เรียบร้อยครับ เราก็ <coughs> ใส่แบตคืนครับ อืม ก็ล็อกแบตเรียบร้อยครับ สิ่งทีนี้ ตัวนี้ครับ มันเป็น Windows X เอ็กซ์ พี อยู่นะครับ ผมต้องการ อ่า อัปเกรดมันนะครับ เป็น Windows ที่ผมตั้งไว้ลอง ผมจะลอง Windows สิบ นะครับ ถ้าไหวแล้วก็ไป Windows สิบ แล้วถ้าไม่ไหวแล้วก็ไป Windows พวก เจ็ด หรือ แปด นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูก่อนนะครับว่าแรมขึ้นหรือยัง อ่า เอฟ สิบ เหมือนเดิมครับ ถ้าขึ้นมันต้องเป็น สามกิกนะครับผม System Info ครับ อ่า ขึ้นแล้วนะครับ เป็น สามกิกนะครับผม โอเค สามพัน เอ็ม บี ก็ว่าไป ติดไว้ก่อนครับ ผมจะไปหา อ่า เอา ยู เอส บี Boot Windows มาก่อนนะครับ นี่ครับ หลังจากที่เราได้ อ่า ยู เอส บี มาแล้ว นี่ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับ ผมจะไม่ต้องมาสอนอะไรไม่ต้องอะไรครับ มันเสียเวลา ใครที่ยังไม่ได้ดูก็ไปดูคลิปได้นะครับ ใน YouTube ของผม ก็เสียบเข้าไปในเครื่องเลยนะครับผม แล้วก็กดเปิดเครื่องนะครับ แล้วก็ไอตัวรุ่นนี้นะครับ กด เอฟ เก้า นะครับ สำหรับการเลือกบูตนะครับ มันกำลัง loading เมนูนะครับ ปึ๊บ เรามาดูนะครับ <coughs> มาให้เลือกนะครับ ระหว่าง ไอ้นี้คือฮาร์ดดิสก์ของโน้ตบุ๊ก ที่จริงผมว่าจะอัปเกรดมันไปด้วยนะครับ เพราะมัน แปดสิบ กิกเนี่ย มันน่าจะไม่ค่อยพอในยุคนี้ครับ แต่น่าจะใช้อะไรไม่เยอะครับ ผมก็นี่ ยู เอส บี ฮาร์ดดิสก์ Enter ไปครับทุกคน แล้วก็รอหน้ามันรัน หน้านี้นะครับผม อ่า บูตหน้า Windows มาแล้ว ดูนะครับว่ามันจะได้หรือเปล่า เพราะบางทีตัวเก่ามันอาจจะไม่ผ่านนะครับ เพราะตัวนี้เป็น Windows เอ็กซ์ พี นะครับ เราจะลองบูตกับ Windows ที่ผมเคยทำคลิปไปก่อน นี่นะครับ หลังนี้ผมไปทำบูต Windows สิบ มาผม ทำใหม่เลย นี่ เพราะอันเก่านี่มันบูตไม่ผ่านนะครับผม นี่ผมทำ <coughs> เป็น Windows สิบ ปรับแต่งนะครับผม ผมจะตั้งค่าไปเลย ต้องรอบูต ถ้าเป็น Windows พวก สิบ อะไรแบบนี้นะครับ มันจะบูตนานหน่อยนะครับผม นี่ส่วนที่เหลือผมก็จะ setup ตรง Windows นะครับผม กด ผมค่อยตัดไปอีกทีตอนมันบูตเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ผมไม่ อยากจะสอนอะไรเยอะครับ เดี๋ยวค่อยทำคลิปแยกอีกทีนะ อ่า นี้นะครับ หลังที่ผม อ่า setup อะไรเสร็จนะครับ มีเป็น Windows ปรับแต่งนะครับผม มันก็ลื่นขึ้นในระดับหนึ่งนะครับ <coughs> เพราะ Windows สิบ นี่เห็นไหมครับ Windows สิบ Pro ครับ แต่ Launcher อะไรนะครับ เป็น อ่า เป็นของ ฝั่งของ Mac โอ เอส อะไรแบบนี้นะครับ Apple นะครับผม นี่ เห็นไหมครับ มันก็ สวยงามนะครับ นี่ก็แรมสามเหมือนเหมือนกัน แล้วก็ใช้งานทั่วไปได้นะครับ ถ้าให้ดีก็ถ้าอยากลง Windows สิบ อะไรแบบนี้ก็แนะนำให้อัพ เอส เอส ดี ดีกว่าครับ แต่นี้ผมใช้ฮาร์ดดิสก์ธรรมดา ใช้งานทั่วไปก็ได้อยู่นะครับ ไม่ถึงขั้นลื่นมาก เพราะมันก็ค่อนข้างที่จะเก่านะครับ แต่ก็ถ้าทำงานทั่วไปใช้งานท่องเว็บทำรายงานอะไรก็ อ่าสะดวกนะครับ แล้วก็ launcher มันสวยนะครับตัวนี้ผมเลยลง มันไม่ค่อยกินสเปคเครื่องเท่าไหร่ครับ นี่ดูนะครับ มัน ผมเข้า Task Manager นี่ เดี๋ยวให้ดูนะครับว่ามันกินแรมอยู่เท่าไหร่ตอนนี้ เดี๋ยวผมค่อยมาแจกในช่องก็แล้วกัน เห็นไหมครับ กินแรมอยู่หนึ่งกว่าครับ ก็ประมาณนี้ครับผม ก็ขอ กราบลาไปก่อนนะครับ สำหรับใครที่ มีอะไรข้องใจก็หรือจะสอบถามก็ทักไปที่เพจ Krabi-IT Store ได้เลยนะครับ ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ สำหรับการอัปเกรดโน้ตบุ๊กรุ่นเก่าก็ ขอจบกันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Amigos babacas sem ambição, tão rude, sem motivação. Quero amigos novos, mas é tão difícil sem inspiração, não. Eu tô melhor sozinho assim, embora eu sinta um vazio aqui bem dentro de mim. Como eu posso te ajudar se você nunca apareceu quando eu tentei te ligar? Não, você não sabe como é viver sozinho. Agora eu vou te mostrar, vou te mostrar.